สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมอยากเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ร่วมสมัครเป็นสมาชิกของช่อง Director Silapachai โดยกดปุ่มสีเขียวข้างล่างนี้ครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอน เพื่อร่วมสนุกและสร้างเครดิตให้กับช่อง Director Silapachai ครับ วันนี้ผมขอนำบทความที่น่าสนใจมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากเพจ Facebook ของคุณเดชา นฤนาถมานำเสนอครับ เปิดโฉมหน้าเจ้านายตัวจริงของนักการเมืองไทย เฉินจื้อ หนุ่มวัยแค่ 38 ปี แต่มีทรัพย์สินรวมกันในอาณาจักรปรินซ์กรุ๊ปมากกว่าเงินและสินทรัพย์ในตระกูลชินทั้งหมด รวมกับเงินทั้งหมดของกลุ่มทุนเจ้าสัวใหญ่ทั้งหมดในประเทศไทย และรวมทั้งทรัพย์สินเงินทองของนักการเมืองไทยขี้โกงทั้งหมดเอามากองรวมกันอย่างน้อยนิดเมื่อเทียบกับเงินรายได้ของเฉินจื้อ อาณาจักรบ่อนคาสิโนและเมืองเศรษฐกิจพิเศษทั้งในเขมรเมียนมาและสปป.ลาว ที่มีผู้ทรงอิทธิพลมากมาย ที่เคยถูกเอ่ยชื่อออกมา รวมทั้งมาเฟียที่ยังติดคุกอยู่ และรวมไปถึงอาณาจักรธุรกิจศูนย์เหรียญนักประสานมือซื้อขายเครื่องบินส่วนตัว ทั้งหมดที่พูดมา ล้วนเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของลูกน้องในเครือข่ายของเฉินจื้อ บ่อนคาสิโนแก๊งสแกมเมอร์เป็นเพียงฉากบังหน้าของรายได้หลักของอาณาจักรปรินซ์กรุ๊ป และรายได้หลักมหาศาลของเฉินจื้อก็คือ ธุรกิจรับฟอกเงินขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ในรูปแบบ Entertainment Complex แบบครบวงจร ประหนึ่งเสมือนยกเอาทั้งเมืองลาสเวกัสมากระจายลงสู่ภูมิภาคต่างๆในทั่วโลก ทรัมป์ยึดเงินของเครือข่ายฟอกเงินเทาของเฉินจื้อ ในรูปแบบเงินลงทุนในตลาดหุ้นบิตคอยน์เพียงแค่น้ำจิ้มเท่านั้นที่ 500,000 ล้านบาท แม้อังกฤษและเกาหลีใต้ จะรีบออกมารับลูกโดยการยึดทรัพย์ของ Prince Group แต่ก็เป็นเพียงแค่เศษเงินเล็กๆน้อยๆเท่านั้น แล้วอาณาจักรนี้จะมีเงินมากมายเท่าไหร่กันแน่ คาดประมาณไม่ถูก แต่รู้ว่ามีเครือข่ายที่ใหญ่มากถึงระดับโลกและมีเป้าหมายหลักอยู่ที่ทองคำบริสุทธิ์ในทั่วโลก ที่มีคนที่สามารถสั่งให้เฉินจื้อเป็นคนวางแผนงานนี้ให้ปฏิบัติงานตามที่สั่งการลงมา เขียนมาถึงตรงนี้ ตระกูลชินวัตรกับตระกูลฮุนและตระกูลของนายอนุทินรวมไปถึงอัยการศาลข้าราชการทั้งหมดของไทย ก็เป็นได้แค่มดปลวกของเครือข่ายกลุ่มนี้ ต่อให้ขึ้นมานั่งเป็นผู้นำรัฐบาลไทยไปอีก100ชาติก็ไม่กล้าไปจัดการกับมาเฟียขององค์กรนี้ได้ นี่คือเหตุผลว่า ทำไมนักการเมืองทุกตัวถึงได้เกรงกลัวต่อเขมรกันมาก และไม่กล้าขยับที่จะเข้าไปจัดการกับองค์กรนี้สักที การมาของทรัมป์เพื่อให้เกิดการลงนามสันติภาพระหว่างไทยกับเขมรในมาเลเซีย ก็ล้วนมีส่วนเกี่ยวข้องกับองค์กรมาเฟียใหญ่กลุ่มนี้ และการที่สีจิ้นผิงเพิ่งประกาศสั่งปลดผู้บัญชาการระดับใหญ่ของพรรคการเมืองของจีนที่มีตำแหน่งสูงรองจากสีจิ้นผิงเพียงแค่2ขั้นเท่านั้น รวมถึงนายพลระดับใหญ่ๆอีก9คนในข้อหาทุจริตร้ายแรง และไล่ให้ออกจากพรรค ก็ล้วนเกี่ยวข้องกับองค์กรมาเฟียกลุ่มนี้เช่นเดียวกัน มีการคาดการณ์จากสายข่าวว่า อาจมีทองคำแท่งมากถึงกว่า 10,000 ตันซุกซ่อนอยู่ใต้สระว่ายน้ำขนาดใหญ่มหึมาที่ผิดปกติอย่างมากในคฤหาสน์หรูของฮุนเซน การมาของโดนัลด์ทรัมป์ที่มาเลเซีย ทำให้สีจิ้นผิงต้องออกมาขยับตัวด้วยตัวเองเกี่ยวกับเขมรโดยตรงต่อข้อพิพาทกับไทย แต่ปัญหาลึกๆจริงๆนอกจากมีความพยายามที่จะเข้ามายึดเขมรให้เป็นฐานบัญชาการในเขตทะเลอินโดจีน ทองคำมหาศาลใต้สระว่ายน้ำของตระกูลฮุนก็คือหนึ่งในกลุ่มเป้าหมายที่สำคัญไม่แพ้กัน ที่ถึงเวลาที่เจ้าของตัวจริงต้องนำมันกลับคืน ทองคำอาจจะเป็นโจทย์สำคัญต่อผลแพ้ชนะในสงครามโลกครั้งที่3ของชาติมหาอำนาจที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่นาน มาคราวนี้ คนไทยทุกคนคงนึกถึง Entertainment Complex หากเข้าสภารับรองสำเร็จและมีการสร้างขึ้นในประเทศไทย ภาพมันจะสยองขนาดไหนเมื่อประเทศไทยกลายเป็นฐานแหล่งฟอกเงินที่ใหญ่ที่สุดของโลกขององค์กรมาเฟียพวกนี้ แต่ที่แน่ๆนักการเมืองไทยแทบจะทุกพรรคใหญ่อาจมีส่วนพัวพันกับเม็ดเงินสนับสนุนจากองค์กรนี้หรือไม่ และอาจจะมีนักการเมืองใหญ่ระดับหัวหน้าพรรคและผู้ดูแลพรรคมากเกินกว่า7รายที่เข้าไปพัวพันกับผลประโยชน์ในองค์กรนี้แบบเต็มตัวหรือไม่ สุดท้ายแล้ว อาชีพของนักการเมืองไทยก็ควรถึงเวลาที่คนไทยทั้งประเทศ ควรหันกลับมามองกันใหม่ว่า เราควรใช้วิธีการปกครองแบบใหม่กันหรือยัง ที่ไม่ต้องมาเสี่ยงเอาประเทศมาฝากไว้กับนักการเมืองมาเฟียพวกนี้กันอีกต่อไป นอกจากนี้ สายข่าวรายงานความเป็นจริงว่า ฮุนมาเน็ตแอบติดต่อมายังกองทัพไทยว่ายอมแพ้แล้ว แต่ต้องช่วยหาที่ทางให้ลงกับตระกูลฮุนให้ดูสวยสง่างามด้วย เพื่อไม่ให้ส่งผลเสียต่อความนิยมของประชาชนในเขมร เพราะฮุนมาเน็ตออกมาพูดในงานพบปะแกนนำของพรรคตนเอง แล้วไปมโนพูดซะสวยหรูว่าไทยเป็นฝ่ายมาขอเจรจาเพื่อยุติความขัดแย้งเอง และตนถือไพ่ในมือได้เปรียบประเทศไทยทุกอย่าง แต่ความเป็นจริง อำนาจในกองทัพเขมรยังอยู่ในมือของฮุนเซนผู้เป็นพ่อ หลังจากป่วยเป็นโรคประสาทแดกไปอุปโลกตั้งตนเองขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการกองทัพเขมร ที่มีอำนาจใหญ่สุดกว่าลูกชายตนเอง มันก็คิดวิปริตผิดเพี้ยนหรือจะเป็นด้วยกมลในสันดานตนเองก็ไม่รู้ได้ ก็ออกคำสั่งให้ทหารเขมรรุกล้ำเข้ามาในเขตต้นสัตบันที่พื้นที่ช่องบกของไทยอีกแล้ว นี่คือปัญหาของประเทศไทยกับสองพ่อลูกตระกูลฮุนว่า เรายังจะเชื่อถือพวกมันกันอยู่แบบนี้ไหม ความจริงแล้วรัฐบาลไทยควรโฟกัสไปที่บทบาทของพลโทบุญสินพาดกลางที่ปรึกษาพิเศษของกองบัญชาการกองทัพบก ที่ท่านย้ำหนักแน่นเอาไว้ว่า ไทยต้องยึดคืนเนินทั้ง3แห่งกลับคืนประเทศไทยให้ได้ทั้งหมด เพื่อตัดปัญหาข้อพิพาทกับเขมรในอนาคตในเขตฝั่งของพื้นที่กองทัพภาคที่2และในเขตพื้นที่ของฝั่งแม่ทัพภาคที่1ปัญหาข้อพิพาทต้องไม่เกิดขึ้นอีกต่อไป หลังประเทศไทยเข้ายึดคืนเอาพื้นที่ของไทยทั้งหมดกลับคืนมาจากเขมร และใครหน้าไหนที่คิดจะเข้ามาปกป้องเขมรและยังคงก้มหัวอำนวยความช่วยเหลือให้เขมรต่อไปก็คือคนทรยศต่อประเทศชาติ คือความจริงแล้วไทยยังยึดเนินเขาและเขตพื้นที่สำคัญกลับคืนมาจากเขมรไม่ได้ถึง3แห่ง ในเขตของภาค2คือช่องบกช่องอ่านมาและปราสาทตาควาย ส่วนในภาคหนึ่งยังเหลือพื้นที่อีกกว่า500ไร่ที่ยังเอาคืนมาได้ไม่หมด ยังไงก็ต้องรบกับเขมรเพื่อเอาพื้นที่คืนมาให้มันจบ ไม่ใช่ให้นักการเมืองไทยเข้ามาแทรกแซงเข้ามาช่วยเหลือเขมรแล้วปล่อยให้ปัญหาคาราคาซังอยู่แบบนี้ แล้วขยิบตาช่วยเหลือตระกูลฮุนยังยึดพื้นที่ของไทยไปจำนวนมาก ที่ไทยยังไม่ได้กลับคืนมาแล้วใช้โอกาสที่ทรัมป์จะมาเป็นสักขีพยานลงนามสร้างสันติภาพกับเขมร แบบนี้พื้นที่ของไทยที่ปล่อยให้เขมรเข้ามาแอบยึดครองไปก็ไม่ได้กลับคืนแน่นอน ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ
ช่อง Director Silapachai ให้ความสุขกับทุกคน